สวัสดีค่ะ วันนี้แบมมารับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ จัดว่าสภาพสวยสุดๆเลยค่ะ VIP มากๆนะคะ คันนี้กับ Mercedes-Benz Vito ปี 2024 ค่ะ สีเดิมบางทั้งคันนะคะ สีรถจริงๆ คือสีเทานะคะ แต่ว่า wrap มาอย่างดีค่ะ สีน้ำตาลเมทัลลิกนะคะ คันนี้นะคะวิ่งมาน้อยสุดๆค่ะ มาดูไมล์กันค่ะ ไมล์เพียง 12,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่าแตะพื้นถนนมาน้อยมากๆค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ คันนี้เป็นเครื่องดีเซลค่ะ จัดว่าประหยัดสุดๆค่ะ เครื่องไม่มีจุกจิกนะคะ ใช้ได้ยาวๆเลยค่ะ สภาพพร้อมใช้นะคะ เปลี่ยนล้อมาเรียบร้อยค่ะ ล้อ AMG นะคะ ขอบ 19 ค่ะ ยางโยโกฮาม่านะคะ V553 ค่ะ จัดว่านุ่มเงียบที่สุดเลยค่ะ คันนี้ VIP สุดๆนะคะ ความปลอดภัยไม่เป็นรองใครค่ะ มาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะคะ blind spot และออปชันอื่นๆ อีกมากมายค่ะ คันนี้ราคาเท่าไหร่อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ รอชมคลิปหน้าค่ะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ